สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว นั่งรถไฟอีกแล้วนะคะ จากบิสเซนดอร์ฟไปแฮนโนเวอร์นะคะบิสเซนดอร์ฟเป็นเมืองเล็กๆของแฮนโนเวอร์นะคะเชิญชมได้เลยนะคะในเยอรมันนะคะ เชิญชมได้เลย ตอนนี้เรากำลังอยู่ในรถรถไฟนะคะ รถไฟช้าเนาะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองเล็กๆของแฮนโนเวอร์นะคะ บิสเซนดอร์ฟนะคะ อ่าตอนนี้กำลังอยู่ในฤดูใบไม้ใบไม้ผลินะคะ ต้นไม้สีเขียวๆนะคะ อากาศดีนะคะ วันนี้มีแดดออกไม่มืดเท่าไหร่
Nächster Halt: Langenhagen Mitte.
ลังกันหากันมิตร
Ausstieg in Fahrtrichtung
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงแฮนโนเวอร์แล้วนะคะ ประมาณยี่สิบนาที ลังกันหากันมิตรนี่มีมีอะไรเครื่องบินเครื่องบินลงที่เมืองแฮนโนเวอร์นะคะ มีสนามบินคนโดยสารสามารถขึ้น คนโดยสารสามารถขึ้นเครื่องบินภายในประเทศได้ภายในเยอรมันนะคะไปไหนมาไหนเนาะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีวิวสวยๆจะถ่ายมาให้ดูนะคะ อ่าตอนนี้ถึงแฮนโนเวอร์นอร์ทสตัดแล้วนะคะ อีกสถานีเดียวก็จะไปแฮนโนเวอร์เฮาบานโฮฟ ดูต้นไม้นะกำลังผลิบานแดดออกดีพอสมควรนะวันนี้ แต่ก็ยังมีฝูงเมฆอยู่เนาะ
Nächster Halt:
เอาละ
Hannover Hauptbahnhof.
อ่า
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
อีก สถานีต่อไปเป็นแฮนโนเวอร์เฮาบานโฮฟ สถานีรถไฟแฮนโนเวอร์แล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มมีตึกสูงๆขึ้น แฮนโนเวอร์ก็เริ่มมีตึกตึกสูงๆแล้วนะคะเป็นเมืองใหญ่พอสมควรนะคะ เริ่มมีตึกมีอะไร เข้าใจกลางเมืองแล้ว สถานีเจ้าเอ่อเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรถไฟจะอยู่ใจกลางเมืองนะคะ อ่า แฮนโนเวอร์เนี่ยก็แฮนโนเวอร์ทางเหนืออยู่ตอนทางเอ่อตอนกระเกือบอะไรนะใกล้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 เอ่อห่างจากฮัมบวร์กประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร เอาละตอนนี้ถึงแฮนโนเวอร์เฮาบานโฮฟแล้วนะคะ เอาละแค่นี้นะคะ bye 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 นะคะ และที่นี่แฮนโนเวอร์ Hauptbahnhof นะคะ สถานีรถไฟแฮนโนเวอร์นะคะ ก็สถานีใหญ่พอสมควรนะคะ มีรถจอด นี่เขาเรียกรถไฟสีขาวนี่รถเร็วนะคะ รถด่วน รถ express นะ Intercity Express นะคะ แล้วก็นี่มีป้าย information เกี่ยวกับตั๋วนี่ นี่นี่ตู้ตู้ชุดตู้เอ่อตู้ซื้อตั๋วนะคะ ตู้นะ ตู้อัตโนมัติซื้อตั๋ว เดี๋ยวก็สถานีรถไฟเป็นแบบนี้นะคะ ใหญ่ใหญ่พอสมควรเนาะเนี่ยเอาละที่นี่นะคะอ่ารถไฟ เอาละเอาละแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย